โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โห ขนาดจุงคุ้ยยังแต่งตัวเต็มยศอยู่
เอาเรื่องฝรั่ง
โอ้ยกูว่าดีๆแล้วเนี่ย
ประกาศเด้อประกาศ People ที่เคารพ Good morning ladies and gentlemen.
Speak English เนาะ You must speak ลาว
สบายดีพี่น้อง เล่าแท้บรกูบ้านนี้
มันฟาดไข่ใส่หนาผมตอนหนาโมตอนหนาพวก
เรื่องแค่นี้ก็เหตุเป็นน้อยอกน้อยใจ ที่มึงน่ะนะฟาดไข่เทละสองหน่อยใส่ดากกูเป๊ะเป๊ะอยู่สุคืนสุคืนกูยังมาว่าอย่างจะคำเลย
บ่ต้องปากันดอก ไปไปไปนะ
โครงการ High School Music Award เพื่อชิงรางวัลจำนวน 300,000 บาทเลยทีเดียว
300,000 บาทเติมพันกันบ่คอยเล่นข้างลูกศิษย์ค่อย
นี่คือเงิน สิเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่2 ปีแล้วเจ้าต้องลาออก
ผู้ใหญ่หำลาออกแล้ว
เอาฮักผู้ใหญ่หำ
มักหำขาดหำบ่ได้เขาต้องการหำ
หัวแดกตีนขาดคอยก็บ่ยอมให้เจ้าลาออก
เจนางเดือเจนางเดือเจ๊เจ๊ หักกันแล้วอย่าทิมกันเด้อ
ทิมกันเด้อทิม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 
ผมยินดีที่ดูแลพี่น้องเป็นอย่างดี ให้เป็นตำนานของผู้ใหญ่บ้าน
I love you ผู้ใหญ่บ้าน
ก็โดนสายกันแนวนี้สิหาเรื่องบ่ปึกผู้ใหญ่หำ
ปัญหาเกิดขึ้นจากจุดไหนต้องแก้จากจุดนั้น อย่าไปใส่อารมณ์เฮาต้องใส่อาวุธ
เจริญพรโยม
โอ้โอ้ละน้องจะยังรักเธอ